พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้รับทราบผลการจัดอันดับดัชนีชี้วัดคอร์รัปชันโลกในปี ห้าแปด นะคะโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติแล้วโดยประเทศไทยได้ สามสิบแปด คะแนนจากคะแนนเต็มร้อยเป็นอันดับที่ สาม ในกลุ่มประเทศอาเซียนรองจากสิงคโปร์และมาเลเซียและอันดับที่ เจ็ดสิบหก จากประเทศทั่วโลกขยับขึ้นมา เก้า อันดับค่ะทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับผลการจัดอันดับดังกล่าวและเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องใสสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆจากความตั้งใจจริงในการทำงานอย่างหนักและต่อเนื่องซึ่งที่ผ่านมานะคะรัฐบาลก็ได้ขับเคลื่อนมาตรการต่างๆเพื่อต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งนอกจากรัฐบาลได้กำหนดให้การปราบปรามการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติและปฏิบัติการอย่างเข้มข้นแล้วยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วนที่ตื่นตัวต่อปัญหาและการต่อต้านการทุจริตรวมทั้งในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็มีกลไกพิเศษหลายประการที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในระยะยาวอีกด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามครับนายกรัฐมนตรีนะครับก็เน้นย้ำว่าการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนั้นก็ไม่ใช่เน้นเพียงการปราบปรามเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ก็ต้องเน้นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีแก่ประชาชนโดยเฉพาะในระดับเยาวชนนะครับซึ่งถือเป็นการป้องกันก่อนเกิดปัญหาที่ดีที่สุดด้วยเช่นการสร้างสำนึกไทยไม่โกงแก่ประชาชนทุกกลุ่มอาชีพการใช้หลักสูตรโตไปไม่โกงในโรงเรียนทั่วประเทศเพื่อให้สำนึกรักความซื่อสัตย์อย่างรากลึกลงไปในจิตใจของเยาวชนไทยครับเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็งและก็ยั่งยืนนอกจากนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ยังได้เร่งรัดให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับผลักดันให้บริการใหม่ภายใต้ Gov Channel นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางบริการสำหรับภาครัฐสำหรับของให้เอกชนให้ประชาชนโดยเฉพาะนะครับที่เป็นรูปธรรมและก็รวดเร็วโดยเฉพาะระบบภาษีไปไหนเพื่อรายงานข้อมูลการใช้จ่ายของภาครัฐพร้อมเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน G-News Application นะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารภาครัฐทั้งข่าวสารประจำวันทั่วไปข่าวภาครัฐข่าวการลงทุนแล้วก็ข่าวเด่นการเตือนภัยแล้งภัยหนาวน้ำท่วมฝนตกหรือสถานการณ์ฉุกเฉินครับรวมไปถึงการแจ้งเตือนรายบุคคลครับเช่นการชำระค่าน้ำค่าไฟการต่อภาษีรถยนต์บัตรประชาชนใบขับขี่หรือการเสียภาษีให้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานเปิดตัวระบบภาษีไปไหนในเร็วๆนี้จึงขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามเพราะว่าเป็นมิติใหม่ของประเทศไทยในการให้ข้อมูลภาครัฐที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลมติคอตอชและก็ภาคีสมาชิกความร่วมมือเพื่อการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐในการสร้างความโปร่งใสให้อำนาจประชาชนต่อต้านการทุจริตและก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ